เฮีย
อะไร
นี่เป็นการประสานงานขั้นเทพนะโอ้โหดูกองกลางเขาเฟี้ยวมาก
กูอยู่นี่สามสองสามหนึ่งไหวแบบกูไหวอ่ะ
ไหวหรอ
one go เฮ้ย
ไปเดี๋ยวไม่ดู
วิ่ง
ส่งมาส่งมาส่งมาส่ง
ขอ
โอ้
ส่งมาส่งมาดิเชี่ยส่งมาเร็ว
เลยบอล
สอง
กูอยู่บอลเห็นไหมเนี่ย
ออกเลยเชี่ย เอ้ยเอากูไม่ใช่กองหน้านี่หว่ากูลืม
อ้าวไม่
กูวิ่งแล้วนะกูวิ่งกันนะกูวิ่งกัน
นี่อย่างรอ
บิ๊ก
นะกูวิ่งกันนะ
เฮ้ยบอลสวยนี่
บิ๊ก
เอ้ยบิ๊กบิ๊กเอ้ยโอ้จะอาจจะ
โอ้ยส่งมาส่งอุ้ย
หรอ
ไอ้เหี้ย
เอาชิบหายละ
โตไอ้เวฟ
เฮ้ยเอาไอ้โก้
โอ้โห What the fuck
อยู่นะ
ใครเป็นกองหลังอะเฮ้ย โกมันหายไปไหนวะ
โก้วิ่งเอาเตะนี่มันเชื่อไม่เห็นนะ
<laughs> รังแกผู้หญิง
เอามัน เอามันนี่เอามันนี่
เมื่อนี้เมื่อนี้
ไอ้บิ๊กมันกองหลังไม่เหรอส่งให้เอาเฮ้ย
เออกู ได้เล่นได้หมด เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโดนเสียบ
โดนเหี้ยไอ้วะ
เอ๋เลยบิ๊ก เฮ้ย
เฮ้ยกูเข้าทันด้วยกูเข้าทันไอ้เหี้ยเข้าไม่ทันชิบหายแล้ว
ไป
โอ้ย แม่งวิ่งเร็วเกินไอ้เหี้ย
ไอ้ซื้อ
ก่อนยิงมีด่าแม่โหผมพลาดด่า
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวมึงเจอป๋า
ไอ้วี่มึงวิ่งขึ้นไปเลย มานี่ส่งมาส่งมาชิงชิงมาชิงมาชิงอีเชี่ย
ปุ๊บหลับกูแล้วไม่
โอ้ยไอออน โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ลูกออก
มันยิงมันไม่ยิงมันมันหันกลับมาข้างหลังวะฮะฮะ
อ๋อขอบ
ลูกออน
กินมาแล้วต่อ บังหน่อยเออ
นี่กูบล็อกทันเว้ยวี่วี่อาจจะเอ้ยส่งมาส่งมาไอ้เหี้ย
นี่มา
โอ้โหส่งเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เร็วลงหลังให้หมดคุมตัวด้วยไอ้เหี้ย
อะไรอะไรว่าว่าไป
กูว่างเห็นแล้ววิ่งกูว่างมันยิงมัน
สัตว์สรุปกูต้องอยู่หลังแทนไอ้เหี้ยบิ๊ก
เหี้ยโดนตันวัน
เอ้าชิบหายละ
เว้นเว้นเว้นไหวไหว
เย็ดแฟนสั่งลุย เฮ้ยคุมตัวคุมตัวเร็วเร็วเร็วกูคุมไอ้ที่ที่สิบสามเอง
เฮ้ย ของตัวเขียว เฮ้ยของตัวนี้
กูคุมมาดีนี่เองเคนี่
เย็ดเฟี้ยวอ่ะโอ้โห
วิ่ง
โอ้โหวิ่งมาไม่ทันไอ้สัตว์
ไม่โค้งวะเออไม่โค้งมันไม่เหมือนในการ์ตูนเลย
มันเหมือนในการ์ตูนเลยนะ
น
เย็ดี่
บิ๊ก
บิ๊กบิ๊กเปิดบิ๊ก
ไว้
ยิง
โอ้ยลงไปนอน
ยิง
เหี้ย
โอ้ย
ขอโทษนะด้วย
เอ้ยวิ่งขึ้นไปมึงวิ่งขึ้นมาเลยมัน
อยู่นี่แล้ว
ไป เอาไอ้เหี้ยมันไม่ส่งมันไม่ส่ง
กูอยู่นี่แล้ว
บิ๊กบิ๊กไอ้
นี่กูอยู่นี่
บิ๊กจ้า
ยิง
เฮ้ย
ไอ้คิวว่า
โอ้
เย
ย้ เยโด
ตบมือ
โอซิลโอซิลแม่ ชอบโอ้โหตะข่ายทะลุไอ้เหี้ย
โอ้ยตะข่ายรั่วเลย
มันเลือกเลย
ตะข่ายมันเปราะบางเอ้ยคุมตัวคุมตัวกูคุมที่ที่สามเอง
ตัวเดียว เดียวเดียว
ไอ้กูไอ้ไอ้ฟูไอ้ฟูมึงเอา
นั่นเสร็จเอ้ยจุ๊บอาจารย์ ไอ้บิ๊กเหลือมึงแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ วิ่งวิ่ง
โอ้ย
ไอ้แบ่งเลยแบ่งเลยสองมันตัวตรงไอ้บิ๊ก มึงเข้าบอลให้เขาทุกคนเลย
ไม่รู้กูตบพันไม่รู้
เออมึงเข้า
เต็มวิ่ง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 
มึงเข้าบอลให้เขาทุกคนเลยบิ๊ก
กูรออีเบี้ยอีกแล้ววะ
เอา
เอาอีกแกไอ้เชี่ยวี่ไอ้เชี่ย
ลุกออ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 กที่ออกวะ
ไม่เอานี่กูเสียบให้ดูนี่
นี่กูเข้าทันเอาวิเอาไปอาจจะติด
ไอ้ที่
กูเหี้ยอะไรนี้
อัดไอ้เหี้ยบิ๊ก
จะออกเลยจ้ะ
เอาบอลไปกูสักมา
อย่าได้กลัวอย่าได้กลัวมีกูแล้วเอา
เอา
ชิบหายแล้วแม่งวิ่งเร็วเกิน
กูรู้จะส่งตัวนี้
นี่แต่กูเอาไอ้โชว์เอา
อาจจะ
เอ้ยไอ้นี่
เครียดเลยสัตว์เอ้ย ไอ้ทิกเนี่ยไอ้ทิกนี่แม่งยังไงวะ
ดูหน้าเป็นใครก็ดูนะ
ไอ้คลิปเลยส่งมานี่
มามาส่งมาให้กูเชื่อกูดิ
เฮ้ย
บิ๊ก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 
ไปแล้วเอาได้บอลแล้ว
นี่เว้ย
บิ๊กเอามาดิไอ้บิ๊กไอ้เชี่ยโอ้ย
ดูได้ดู ดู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  ดู เบี้ยนี่สเต็ป
นี่เอาติดกูพอดีเลย
อีอีก็ตัวอี ไอ้เหี้ยมึงเอาตัวอีสิ
เอาไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวอีเฮ้ยเอามาเลย
เร็วเฮ้ยเร็วบิ๊กมาบิ๊กบิ๊กบิ๊กไอ้บิ๊กโอ้ย
ไอ้บิ๊กเลย โอ้
โอ้ย
หมดไป
หมดแล้วห้าศูนย์ไอ้เหี้ยโอ้ย
มือ มือ มือถ้าสกัดเลยกูมือ
โอ้อะไรอะไรวะ ถ้าส่งมามันเกี่ยวกูยิงไปแล้ว
ไอ้เชี่ย
ขอขอ อยู่นี่ให้กูนี่เอาหมด
นี่ แต่กูตอบนี้
ไอ้วะ